ยอดทั้งนั้นเพราะฉะนั้นหนูต้องจัดเต็มดนตรีมาพร้อมไหมดูก็รู้ยังไม่พร้อมนะครับผม ผู้ปกครองครับมีใครแวะเวียนผ่านมาทางด้านนี้บ้างครับเคยแวะเวียนผ่านเห็นตลาดพูนทรัพย์บ้างครับผมประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเราคือศูนย์กลางอาณาจักรของยานยนต์คนรักรถ
อืมใช่ค่ะ
นะฮะนะใครที่อยากจะแต่งรถไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัวหรือว่ารถของบริษัทห้างร้านใดๆก็ตาม
ใช่แล้ว
รถยุโรปรถญี่ปุ่นปิกองปิกอัพรถทำงานรถใช้สอยอะไรก็ตามแต่คุณต้องการอ c เซสซอรี่เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์นะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านในด้านนอกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับแวะเวียนมาด้านนี้โซนนี้ได้เลย
ถูกต้อง
นะครับยิ่งถ้าเรามานะครับเราก็ยิ่งสร้างแหล่งช้อปปิ้งขึ้นใหม่ๆแล้วก็ต่อยอดใครอยากจะมาค้าขายอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าที่นี่ไม่ได้มีเพียงแต่ว่าอุปกรณ์ประดับยนต์เท่านั้นนะเสื้อผ้าก็มีเหมือนเป็นไนท์บาซ่ากลางคืนด้วยแล้วก็มีเรื่องของอาหารหลากหลายทีเดียวคุณ
นะฮะ ใช่ ใช่ครับและที่สำคัญนะฮะที่นี่กำลังจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจะเป็นศูนย์กลางความเจริญลองดูครับมาช่วยกันอุดหนุนสนับสนุนกันนะครับมานะฮะตอนนี้พร้อมไหม
พร้อมไหมคะ
แดนเซอร์พร้อมนะครับ
อ่ะแดนเซอร์เชิญเลยค่ะ
เชิญประจำที่เขาจะขึ้นมาเขาจะแบบว่ามีแบบโรยตัวลงมา ปรบมือให้กับหมายเลข
สี่จ้ะ
ชื่อว่าน้อง
ทันชนกเหลืองที่มาคุณน้องเกรซนั่นเองค่ะในเพลงสับปะรด
เป็นการชิงชัยในรอบสอง เราต้องการทั้งหมดกี่คนฮะ เราต้องการทั้งหมดรางวัล
สามคนค่ะ
สามในสิบ แดนเซอร์ด้านหลังเป็นสาวแท้ด้านหน้าเป็นสาว หรือเปล่า
มีตารอบตัวมีหัวตาลายเหลืองอ้อยโดนใจเนื้อไหนหน้ามองและหน้าลองหน้าชิมจิ้มเลยจิ้มเลยสับปะรดกินก็จิ้มเออไม่กินก็จิ้มเออกินก็จิ้มเออไม่กินก็จิ้มเออชอบกินชอบกินสับปะรดมีตารอบตัวมีหัวเป็นงูเจ้าชู้เป็นไฟรักใครไม่จริงนะทิ้งมันง่ายได้ไม่เอา ผู้ชายไม่เป็นสับปะรดรวยยิ่งรักเออไม่รวยไม่รักเออรวยยิ่งรักเออไม่รวยไม่รักเอออยากเจอ ที่เป็นสับปะรด โอ้ยมันช่างวุ่นวายทำไมผู้ชมผู้ชายกลายพันธุ์กันหมด โอ้ยมันช่างปวดหัวจะรักใครก็กลัวกลัวว่าจะไม่โสดเจอคนที่โยนและใช่พอดีแผ่แบบไหนก็ไม่เป็นสับปะรดมีตาไว้มองแต่น้องคนเดียวนะไม่เลี้ยวแล ใจหัวใจที่ตรงและมั่นคงเรื่อยไป อยู่ไหน ผู้ชายที่เป็นสับปะรดรวยที่รักเออไม่รวยก็รักเออรวยก็รักเออไม่รวยก็รักเอออยากเจอ ที่เป็นสับปะรด โอ้ยมันช่างวุ่นวายทำไมผู้ชมผู้ชายถึงกลายพันธุ์กันหมด โอ้ยมันช่างปวดหัวจะรักใครก็กลัวกลัวว่าจะไม่โสดเจอคนที่โดนและใช่ขอตีแผ่แบบไหนก็ไม่เป็นสับปะรดมีตาไว้มองแต่น้องคนเดียวนะไม่เลี้ยวแลใครหัวใจที่ตรงและมั่นคงเรื่อยไปอยู่ไหน ผู้ชายที่เป็นสับปะรดรวยถึงรักเออไม่รวยก็รักเออรวยก็รักเออไม่รวยก็รักเอออยากเจอ ที่เป็นสับปะรด
ปรบมือฮะ รอบนี้ไม่มีคอมเมนต์กรรมการครับเพราะว่าต้องการให้เซอร์ไพรส์ตุ้มเดียวเลยเชิญพักผ่อนฮะเบอร์ต่อไป
หมายเลขสิบค่ะเด็กหญิงพา